เสือหม้อเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ยัง กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านที่ติดตามรับชม เอาผมมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในซองบ่อยา PhuThaiBanna คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่หงอยู่ท้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยดำให้ดำหน้าคือเก่า อาชีพเก่าๆนี่มื้อนี้ก็ มาดำหน้าพี่น้องเอ้ยพอกาลกได้หลายแล้วกานะดำเมื่อวานยังมีท่านเบิดแต่ว่ามื้อนี้ก็มาดำนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้เออนั่นน่ะ ยังไม่ทันแล้วอยู่ ขาดไว้เมื่อวานในสองเหออยู่ภายใน เก็บไปดำก็พี่น้องเอ้ยไปนี่ ก่อนที่ไปดำก็ เอามาตัดหางมันสิก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ก็ประมาณ สิบปลายนี่แหละ นี่ประมาณในราคากะ ตัดห่างแล้วแล้วก็ เตรียมมันนะพี่น้องนะเอาเชือกไม้หาบ เดี๋ยวหาบไปเชือกบนบนคาดแล้วพุ่นละไปดำอยู่พุ่นนะ เอาลงนี่ แบกลงนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย คืออัน ไกลกันนี่เนี่ย ชนที่เหลือไปดำตัวนั้นให้มันแล้ว ดำตัวนั้นแล้วแล้วมาดำตัวนี้นี่ดำเฮอนี่ เอา มื่อนี้นี่มาดำไอ้ตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ยังไม่ทันแล้วอยู่ ดำแล้วยังไปตำตำให้ไหมนะ บ่แล้วใช่พี่น้องเอ้ย เออนี่ก็ได้ได้ครึ่งนึงนะตัวนี้ก็นะ แต่ว่าตัวนี้แล้วให้ใหญ่นี่นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าถือว่าแล้วนะตัวนี้นะ กาเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้สิไปหาลกกาก่อนวันนี้นะ ลกกากะ ชิโร่ เดี๋ยวหาลกกาก่อนพี่น้องเอ้ยลกกาแล้วยังมาดำยังดำอีกนะ เอา เดี๋ยวมาลกกาบันนี้พี่น้องเอ้ย นี่ลกไปพร้อมมัดไปน้ำนะ เดี๋ยวแปลนมาโตะกาสิพี่น้องเอ้ยแปลนนี่ กากะฮะมันก็เริ่มเหงาแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มลกเหงาละ จักขี้ดำทันหรือบ่นี่
หน่อไม้ก็มีลงไปหาอยู่ อืมอืมอืม
แต่มันนึง เจ็บเอวพี่น้องเอ้ย ก้มตลอด มานี่นะ เริ่มคำแล้วพี่น้องเอ้ย กากาได้ได้บ่หลายปานใดนะ ได้ประมาณห้าสิบมิลกาก็ได้ นี่ ตัวนี้ จุ่มละสิบนะพี่น้องนะโอ้ตัวนะ จุ่มตัวนะ โอ้ใหญ่พุ่นละ เริ่มคำแล้วแมงน้อยเริ่มห้องพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่ดำไห้ดำหน้ากะถือว่ามืดวันนี้นะพี่น้องเอ้ย วันนี้นี่สิแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เชื้อไก่ในวันนี้ได้ นี่หน่อไม้ก็เอามา จักเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่เอาเชื้อหม้อค้างเลยนะ เอาเชื้อหม้อเลยพี่น้องเอ้ย ไฟก็ลุกเรียบร้อยพี่น้อยนี่ค้างเลย ค้างหม้อหน่อไม้แล้วแล้วก็บัดนี้สิมาพักไก่ของพี่น้อยไก่ก็ถือว่า ไก่เลือแต่มันนะ ต้มมันนั้นนะ เอาตู้เย็นไว้แต่ช่วงที่เหลือนะ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพักก่อนบัดนี้พักตอนไก่ก่อน ประมาณนี้นะพี่น้องนะ เอา เฮ็ดกินกับบ่ได้เฮ็ดกินมดไก่ตัวนึงก็ได้แต่ว่า เฮ็ดกินก็ ก็ได้สองคาบสามคาบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสองคนกินเด้ กินก็บ่ได้กินหลายบ่เลย แต่ละมื้อก็พัดเปลี่ยนอาหารไป ที่กินแนวเก้าลายก็ บ่รอดได้ แต่ว่าช่วงนี้นี่กินปลาช่วงนี้นี่พี่น้องเอ้ย ปลาก็บ่แม่นปลาใหญ่เนาะปลาพวกกันปลาขาวนี่นะ ผักไก่แล้วแล้วก็มาตำมะเพ็ดมานี่นะนี่ เผ็ดมะเพ็ดแห้งพี่น้อย เอามะเพ็ดลงครกแล้วนี่ ตามด้วยเกลือ ตำเลยบัดนี้ เกลือนี่เช่ เชิญค่อนข้างหลายนิดนึงนะเพราะว่า เอาเกลือเชื่อเจียวนี่เลยนะ บัดเอาไปปรุงแล้วก็มีแต่ใส่แป้งนัวแล้วนะ แต่ว่ามันจางอยู่กันยังเติมเติมเอา เอาแจ่วเฮาก็ถือว่าตำเละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาลงหม้อเลยบัดนี้ หลังจากเอาแจ่วลงไปแล้วเอาไก่ลงไปเอานี้นี่ตอนไก่พี่น้องเอ้ย นี่ เอา บัดนี้มาตำยะนางก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก้อนตำกะ นี่ยะนางก้อนตำกะสิช่อยก่อนนะ เอาตรงซอยอันให้มันมันก่อน ให้มันบางมันเป็นต้นน้อยๆก่อน เอาบัดนี้ช่วยแหละแล้วก็ เอา ตามด้วยข้าวเบอร์พี่น้อง นี่ เดี๋ยวเอาน้ำเชื่อบันนี้ บ่เอาขี้มันนะ ทีมหนึ่งตารางเลยขี้มันพี่น้อย นี่ เอามาเบิ่งหม้อแกงเฮาก็ต้องน้ำจะจะแห้งพี่น้องนะพอดีเลยแล้วเอาน้ำจะนางเชื่อ น้ำข้าวเบื่อ นี่เอาลงไป
จะล้างแล้วเธอกินไหม
ยัง กระล่นบาดนี่ อ่ะเอาแกงนูเชื่อบาดนี้นะพี่น้อย แป้งนัวนี่พอประมาณนะแป้งนัวนะเอาบหลายไปได้ แป้งนัว ผงชูรส เกลือเกลือก็เอาหน่อยนึงนะเพราะว่า เอาเสื้อ น้ำแจ่วแล้วได้แน่แล้วได้ยำมันเข้มเสื้อลายนะพี่น้องเอ้ย ขลุ่นขลุ่นไปนำ ยานอัน เขาเบื่อติดก้นหม้อ เขาเบื่อชุกแล้วก็เออได้สบายบัดนะ เฮ้ยนี่ ก็แยงหน้าลงไปบัดนี้ นี่ สุดท้ายปลาแดก นะปลาแดกลงไปบัดนี้ คนคนคนบาดนี้ ชิมมึงก่อนบัดนี้นะ ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่อง เสื้อครบมาละ มานี้สุดท้ายก็ชิมมึงก่อน
เปิดไฟห้องน้ำออกออกเอกแล้วก็
บ่เป่านี่ว่าฮ้อนได้ โลลิ้นได้ โอเคครับพี่น้อย สุดยอดละ อืมปรุงได้บาทเนี่ย ของกินกา ประมาณนี้นะพี่น้องนะ แนวกลับกับบ่มีเพราะว่าเลิกเวะกับค้ำแน่ก็บ่ได้ไปหาแนวกลับนะก็เลยได้ประมาณสำเนี้ย มีมะม่วงอันนี้นะ
นะครับก็มึง
มามามาพ่อแม่พี่น้องมา
เนาะ หลายหมดอ่ะ
แซ่บแซ่บน้ำเดียวพี่น้อย
คันมันมันอย่างน้อย
อืม
ไก่ตื้อจะเห็นมันเนาะนะทีนี้ยังมันเด้ เจอกับหมูเนี่ย มันนางแกงไก่ตื้อแล้วมันนะ
อืม
มันไปต่อละมันไปดู รัก ไปไม่ไหว
ไก่ก็
มันมันเป็ดเลยมัน
เอาตัวนึงก็ เม็ดกินสองเถือพี่น้อย ได้เท่าละสองคาบ
มันอะไร ไอ้หยุดในลูกเสือ รักกัน มีคอยได้กินน้ำมู
อืม
อืม หมด มันจะหมดกัน อยู่มันไตเลยเนี่ย มันหาเยอะเยอะเยอะมาก หมดแดงน้อยกับลาย
อืม
แดงไผ่ก็นี่ นี่จะหมดเลย
โอเคอยู่ แซ่บอยู่พานอยู่พี่น้อง พานแต่เฉพาะแกงกินเองนะอันแกงคายนี้ บ่พานเลย เพราะว่ารสชาตินี่มัน
อะไรจะขายให้แซ่บ
เฮ็ดชูหลายคนนี่บ่ได้
จะอะไร เป็นขายให้แซ่บหรอขายเป็นชี้อ่ะ
แมงเก่า หน่อไม้ หน่อไม้ก็ เอาหน่อไม้ค้างบ้านนะ จืดไว้แล้วไหม
กับปูแดงมันอยู่น้ำมันนี่หลาย
อืม
นี่นี่ มาก็อยู่ อยู่อ่าง ขายเดี๋ยวแม่บรอตัวบอกไอ้เป็น แม่ดำ
แดง ว่าจะมีเห็นจะเห็นแต่ตะปูคาย
มามามาปล่อยก่อนพี่แม่ แม่ก็ไอ้โต มีโอ้ย โอ้ย
อืม แซ่บแซ่บแซ่บอืม
เฮ้ยมันขากองจ้ะ
หวานนี่บอกนี่บอก ไม่ใช่หวานนี่ก็ใช้กันง่ายอยู่ ก็ถือว่าหมดนะพี่น้องนะ เนี่ยกินหมดละกินมะม่วงมาเลยนะ แต่ว่าอยู่หม้อก็ยังอยู่ หมดอยู่ถ้วยเนาะ อยู่หม้อก็ยังหลายอยู่ ไปกินมื้อเช้าอีก
มันไม่แดงแดงไม่ต้องไปตั้งก็
กิน กินมะม่วงห้องคักได้เสียไหม
อืม
มะม่วงโตน หวานคัก
อืม
กินข้าวกินน้ำกาถือว่าอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย จันกาคลิปนี้กาสีภาคไว้จำนี้เลยนะก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมาพบกันใหม่อีก